ส่วนข่าวเศรษฐกิจนะคะธนาคารแห่งประเทศไทยได้เตือนภาคส่งออกให้ระวังความผันผวนของค่าเงินแม้ว่าช่วงนี้เงินบาทจะอ่อนค่าแต่ก็ควรทำประกันความเสี่ยง นางจันทวรรณสุจริตกุลผู้ช่วยผู้ว่าการสายการตลาดการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.กล่าวว่าแนวโน้มค่าเงินบาทจะยังคงผันผวนโดยเฉพาะเมื่อใกล้การประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในเดือนมิถุนายนเพราะตลาดจะมีการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐซึ่งขณะนี้คาดว่าเฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วที่สุดในช่วงเดือนกันยายนหรืออย่างช้าในช่วงปลายปี ดังนั้นผู้ประกอบการไม่ควรวางใจต่ออัตราแลกเปลี่ยนและควรทำประกันความเสี่ยงด้านเงินตราต่างประเทศ ด้านนางสาววชิราอารมณ์ดีผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดธปท.กล่าวว่าค่าเงินบาทซึ่งขณะนี้อยู่ที่ประมาณ 33.50 บาทต่อเหรียญสหรัฐนับตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันอ่อนค่าลงประมาณ2% เมื่อเทียบกับเงินเหรียญสหรัฐแต่แข็งค่าขึ้นร้อยละ 2.75 เมื่อเทียบกับประเทศคู่แข่งแต่ก็ถือว่าแข็งค่าน้อยลงเมื่อเทียบกับช่วงที่แข็งค่าที่สุดที่ร้อยละ 3.75 ซึ่งช่วยทำให้ผู้ประกอบการสามารถกำหนดราคาสินค้าเพื่อแข่งขันได้ง่ายขึ้น ด้านอัตราความผันผวนของค่าเงินอยู่ที่ร้อยละ 6-7 เพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนหน้านี้ซึ่งอยู่ที่ร้อยละ 3-4